แล้วเราก็มาอยู่กันที่บูรพาบีชรีสอร์ทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนไปดูรอบๆชายหาดในตอนเย็นกันนะคะเรามาอยู่กันที่จุดชมนกนะคะ ของอ่าวคุ้งกระเบน เป็นไงรสดีมีปลาหมึกด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะคะชุดว่ายน้ำสวยๆกันข้างนอกนะคะเพื่อน
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง Poppap Channel กันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ อ่าวคุ้งวิมาน เราอยู่ที่หาดคุ้งวิมานนะคะ ดูวิว สวยมาก
หากถามว่าเคยมาจันทบุรีกันหรือยัง หลายคนต้องบอกว่าเคยมาแล้วแน่นอน เคยไปเที่ยวทะเล เที่ยวสวนผลไม้ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีที่สวยๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขา น้ำตก ชุมชนน่าเที่ยว วัด ซึ่งเราก็มาอยู่กันที่จุดชมวิวเนินนางพญานะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดจันทบุรีเลยก็ว่าได้ เป็นถนนเลียบชายฝั่งที่สวยที่สุดในภาคตะวันออก แล้วก็ยาวที่สุดในประเทศไทยเลย สวยเหมือนอยู่เมืองนอกกันเลยแหละเพื่อนๆ สัมผัสลมทะเลพร้อมวิวแบบพาโนรามา ได้รูปสวยๆ ได้มุมสวยๆ เอาไว้ถ่ายรูปกับคนที่เรารักกับครอบครัวหรือคู่หูที่เราไปเที่ยวด้วย
อันนี้เราก็มาจุดชมวิวค่ะ คุ้งวิมานนะคะ แล้วเราจะไปที่พักกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักนะคะ ว่าเราจะพักกันที่ไหน ไปเจอกันเลยค่ะที่พักนะคะ
อยู่ข้างหน้าเขาก่อนอะ เออที่จอดรถกว้างมากนี่ไงซ้ายมือ
เขาจอดรถที่ไหนอะ จอดกลางนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่นะเนี่ยคือที่จอดรถหมดเลยเขาด่าแน่เอา
รอ
จอดที่ร่มๆอ่ะ สภาพอย่างเงี้ยมึงอย่านะ กูขอร้องเถอะพอตรงนั้น
แล้วเราก็มาพักกันอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นหาดยอดนิยมของจังหวัดจันทบุรีเลยก็ว่าได้ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีรีสอร์ทติดทะเลเลย เราก็ได้มาพักกันที่บูรพาบีชรีสอร์ทนะคะ ซึ่งที่พักที่นี่สะอาดมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บรรยากาศดี เราได้หอพักสีส้มนะเพื่อนๆ คือสวยมาก มีอาหารเช้าให้นะคะ ในราคา 2,800 บาท เราก็พักกัน 4 คน แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็กินข้าวที่รีสอร์ทได้เลยนะคะ มีเหมือนร้านอาหาร เราก็สั่งกินที่นี่เลยสบายไม่ต้องไปไหน เช้ามาแล้วทานข้าวเช้าซึ่งมีในโปรแกรมนะคะ
แล้วเราก็มาอยู่กันที่บูรพาบีชรีสอร์ทนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราก็มาด้วยชุดที่ชิลมาก เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปชิคๆกันนะคะ เมื่อกี้เราก็พาเพื่อนๆไปชมในห้องแล้ว อันนี้เราก็มา survey บริเวณข้างหน้านะคะ เราก็มาอยู่กับเพื่อนเตยนะคะ ซึ่งอีกสองคนนอนตายอยู่ในห้องนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ โอ้ เป็นครั้งแรกของ Poppap เลยนะคะ ที่ได้มาพักติดทะเลแบบนี้ แต่อันนี้เคยมาแล้ว ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่หรอก ว้าว ตื่นเต้นจังเลยวันนี้เราจะมาพักที่นี่กันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งบรรยากาศตอนคืนมันจะต้องดีมากๆเลยอะ เต้นตื่นเต้น มึงมากระดีกระดากล้องกูมั่งดิ มึงมาพ้นหลังกูกล้องกู แป้ง ให้คุยโทรศัพท์ คุยกับใครอะ คุยกับผู้อุ้ยแป๊บนึงเธอ อุ้ย ออกมาแล้วค่ะ ออกมาจากหลุมแล้วค่ะ อ้าววิดีโอเหรอ ป๊อป ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆชายหาดในตอนเย็นกันนะคะ ไม่โฟกัสหน้า อ้าวเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆชายหาดในตอนเย็นกันนะ เฮ้ยเขาเล่นอะไรกันด้วยอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะผู้ชาย เธอซูมไปสิ เขาส่องอะไรกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราสั่งเมนูอะไรไว้ ซึ่งอาหารที่เราสั่งก็คือเป็นของรีสอร์ทค่ะ แล้วก็สั่งเมนูก็จะมีเมนูของทางรีสอร์ทเราก็ได้สั่งไว้แล้วนะคะ ซึ่งอาหารที่เราสั่งไว้เป็นเวลา5 โมงครึ่งก็คือเราไปกินข้าวเวลา5 โมงครึ่งนะคะ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรอ เย้ กูไปไม่ทันจริงๆกูขอโทษด้วย ใช่
เจ็บอ่ะเอากูขึ้นดิ
เจ็บไม่เท่าไหร่ตอนนี้กูอายถ้ากูเป็นมึง
ไม่น่าเล่นเฮียนี่เลย
ถ้ากูเป็นมึง
โอ้ยเจ็บ
ล่าสุดกล้อง
อ่ะ
มึงกล้องกูบันทึกได้ด้วย ยำสามกรอบนะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลามี อะไรนะ
กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้โห
มึงราดเลยนะน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา
อันนั้นก็ต้ม
ราดเลยไหม
ไม่ใช่แกงส้มนะคะแกงส้มกุ้ง อันนี้เป็นอะไรนะเตย
เตยพูดไม่
ปลาหมึก
คนลำเอียงเลยอ่ะ
นึ่งมะนาวนะคะ
เราเป็นคนลำเอียงอะเตย
ว้าว นี่เป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ
แต่เขาให้น้ำจิ้มน้อยเนาะ
แล้วก็หอยนางรม
ขอที่ตัก
อันนั้นอะไรน่ะกุ้งผ้านะคะ
เพราะว่ามันมีลม
อืม
ใช่ไหม
รสดีมีปลาหมึกด้วย
มีปลาหมึกด้วย ใช่ หอยนางรม
แซ่บ
กูใช่ไหมหน้าตากูมันจ้องกับการกินมากเลยนะ
ดีกูตั้งใจจะถามว่าอร่อยไหม เตย มึงจะรู้ตัวตลอดเลยอะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปชิคๆที่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันข้างนอกนะคะเพื่อนๆ โอ้โห แต่เช้าเลยไม่มีแดด <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะคะชุดว่ายน้ำสวยๆกันข้างนอกนะคะเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกจากที่พักกันแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อ่าวคุ้งกระเบนกันต่อนะคะ
แซ่บๆนะแซ่บ
แล้วเราก็มาอยู่กันที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ หรือศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน ชมพันธุ์ปลา สถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ และหลาย ๆ อย่างอีกมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะเดินชมวิวรอบๆของอ่าวคุ้งกระเบนก็ได้นะคะ ถ่ายรูปชิคๆ ชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ คือฟินเวอร์เลยค่ะเพื่อนๆ
ไหนไหนคุณครูแนะนำจ้ะแนะนำหน่อยว่าเรามีอะไรบ้างเราจะพาไปดูอะไรบ้างนะ
เออ
น่ะ
<laughs> เหมือนมีความรู้เนาะจะไปดูป่าโกงกางค่ะ <laughs> จะมีต้นไม้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีสัตว์ทะเลด้วยนิดๆหน่อยๆจะมีปลาตีนค่ะปลาตีน
มีอะไรบ้างคะ นี่เรามีความรู้
ปลาตีนมีความรู้ <laughs> มีปูค่ะ มีปูด้วย
สวย
ใช่มีปูแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
ปูแสมสารไหม
ปูสแหมสารไหมสแหมแดงค่ะ
แสมเฉย ปูแสมพอแสมสารสัตหีบ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
อุ้ยหอดูนกก็ เราไปทางนี้ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร จุดชมนกเรามาอยู่กันที่จุดชมนกนะคะ ของอ่าวคุ้งกระเบน เนี่ยเตยถ้าตรงเนี้ยสวยถ้าถ่ายจากมุมเนี้ย สว่าง
ครับ ตอนนี้ถึงสะพานแขวนแล้วนะคะ เดี๋ยวโชว์เดิน แล้วก็จะกระโดดลงมา
โชว์เดิน
<laughs>
โชว์เดินนี่คือ
แล้วเราก็จะให้เพื่อนนะคะ กระโดดลงมาตอมมาอยู่ตรงนั้น แล้วเราจะซูมเข้าไป มาลองดูกันนะคะ <laughs> ไม่กดดันเลยแต่ไปเร็ว ต่อคิวแล้วจะเกิดการต่อคิว
คือร้อนมาก
ทีมงานข้างหลังก็คือ รอลุ้นเพื่อนในการโดด เราจะทำคอนเทนต์
เราต้องเดินไปข้ามไปฝั่งนู้นใช่ปะ
ใช่
ไปนี้ก็ไปพอก่อนไปทีละสองพอ
มันเดินได้หลายคนอยู่มั้ง
ไม่ก็มันก็อันตรายก็
อ้าว ตรงนั้นแหละกำลังทำเลยดิ เออ โอเค
เป็นหอดูนกนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราก็ได้พาเพื่อนๆไปชมอ่าวคุ้งกระเบนกันแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดคลิปกันนะคะเพื่อนๆอ๋อโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย
ก็คือเหนื่อย เหนื่อย